สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีอัน เอฟ ซี ลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับ มื้อนี้อะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์อ่าเสี่ยอ้วนเปิดร้านเครื่องมือนะครับเสี่ยอ้วนเปิดร้านเครื่องมือ ก็มีลูกค้ามาอุดหนุนหนึ่งคันนะครับขอบคุณลูกค้านะครับอุดหนุนอ่าโซลิดร้อยอ่าโมเมนร้อยเนาะเก้าสิบแรงครับคันนี้อะครับลูกค้าอ่ามีจองแล้วหนึ่งคันขอบคุณ เอฟ ซี อ่า อ่าทางเอราวัณนะครับ อุดหนุนโซลิดเก้าสิบแรงครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่โทรมาเสี่ยอ้วนเปิดเครื่องมือมื้อนี้นะกาหาสิมามาวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับ วันอาทิตย์เปิดเครื่องมือนะครับ ลูกค้า วันอาทิตย์เปิดเครื่องมือนะครับ เสี่ยอ้วนก็อยู่คอยบริการตลอดนะครับ อ่าไปมาหาสู่นะครับถามหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ ไปมาหาสู่ถามหาเสี่ยอ้วนได้ เสี่ยอ้วน อยู่บ่นอถ้าเสี่ยอ้วนบ่อยู่ก็อ่ามีคนต้อนรับอยู่เด้อครับอ่าโซลิดครับเก้าสิบแรงตอนนี้ก็เหลืออยู่ อ่าสามคันนะครับ ติดจองแล้วหนึ่งคันนะครับสำหรับ เอ ซี ที่ติดตามอยู่ ครับอ่าจองแล้วหนึ่งคันเหลือสามคันครับโซลิดร้อยสิบแรงครับตอนนี้อ่าขนย้ายมาแล้วนะครับสามคันนะครับ นี่งามๆครับงามเลยครับสามคันนี้เลยนะครับ สามคันนี้นะครับ อ่าสวยๆเลยนะครับ อ่า เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่กะ อ่ามีเหลืออยู่เด้อ <laughs> แต่ติดจองไปแล้ววันอาทิตย์เนี่ยหนึ่งคันครับมื้อวันจันทร์นัดกันไว้ ผู้ใดก็โทรมาถามก่อนก็ได้ครับอ่ารถยังเหลืออยู่ดอก แต่ว่าอ่าให้โทรถามก่อนนะครับอ่า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์นะครับคันนี้ก็งามครับยังหามานะครับบ่ทันได้ล้างอ่า สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับบ่ทันได้ล้างครับ สวยๆเลยนะครับ <laughs> รถเสี่ยอ้วนคือว่าสวยๆบ่ได้เนาะ รถเจ้าของครับย่องว่างามไว้ก่อนครับจอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ห้านะครับนี่สามคันเลยนะครับสามคันเช็คสภาพแล้วสองคันนะครับคุณลูกค้าอีกคันหนึ่งราคาพิเศษราคาเน็ตๆเลยนะครับสี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับแล้วก็คันถัดมาอยู่ห้าแสนอ่าห้าแสนเท่าใดเนาะห้าแสนสามหมื่นบาทอ่าแล้วก็สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับลูกค้า อ่าเช็คสภาพให้แล้วนะครับ ส่วนจอห์นเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับกำลังเดินทางมาอยู่นัดลูกค้าผู้ใดไว้ <laughs> ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับรถหอดวันอังคารเด้อครับห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี ครับ อ่า ผู้ใดสิมาหาเสี่ยอ้วนเป็นมื้อวันจันทร์นะครับ จันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์เปิดครึ่งวันนะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด โทรสองเบอร์นี้บ่โทรเบอร์นี้บ่ติด ให้โทรหาอีกเบอร์หนึ่งได้นะครับ เปิดอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นะครับ เป็น เบอร์อาเจอาซอนะครับอาซอแล้วก็รับสายครับ อ่า บ่ถามหาเสี่ยอ้วนก็ได้ถามเราโลดว่ารถมีบ่ราคาเท่าใดอ่าตอนนี้รถคันใหญ่ๆเสี่ยอ้วนหาเบิ่งคันใหญ่ก่อนครับส่วนคันน้อยคันหยังก็มีหลายอยู่ครับแต่บ่หาเบิ่งดอกครับวันอาทิตย์สิให้ ให้เห็นคันใหญ่ๆก่อนนะครับ ว่ามีหลายอยู่ครับอ่าอ่าลูกค้าที่อันจองรถใหญ่ไว้ หรือว่าคุยกันเรื่องรถใหญ่ไว้ก็จะได้เข้ามาเบิ่งเนาะอ่า กาสิแม่นเพราะนี่แหละครับเพราะเสี่ยอ้วนกำลังสิปิดร้านครับสิพาลูกไปเที่ยวนะครับพาลูกไปเที่ยวพาลูกไปหากินข้าวครับบ่ายวันอาทิตย์คือวันครอบครัวของเสี่ยอ้วนครับเสี่ยอ้วนมีหน้าที่ต้องพาครอบครัวไปเลาะกินข้าวครับ พาลูกไปเที่ยวเมืองหันเมืองนี้ครับไปถ่ายรูปงามๆลงเฟซนะครับถ่ายรูปงามๆลงเฟซนะครับ ผู้ใดสิติดตามเสี่ยอ้วน <laughs> ก็ติดตามได้ทั้ง Facebook ก็ได้ครับ Facebook อ่า อ่าสมบูรณ์ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะครับก็ติดตามได้ครับกดติดตามก็ได้ เพิ่มเป็นเพื่อนก็ได้นะครับ เสี่ยอ้วนอาจจะอ่า จะได้อันติดตามเสี่ยอ้วนได้นะครับอ่ามื้อนี้ก็สิแม่นแค่นี้ก็ละครับเสี่ยอ้วนเว้าซ้ำหน้าซ้ำหลังแล้วฟ้าวพาลูกพาเมียไปเที่ยว ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณลูกค้าที่ติดตามอ่ามีความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆครับขีดทองให้ได้ทอง อยากมีกิ๊กให้ได้ผู้งามๆเด้อถ้าบ่ย้านหัวแตกให้ได้ผู้งามๆเด้อครับสวัสดีครับ